เอาละครับก็เดี๋ยวสำหรับตอนนี้เนี่ยนะฮะภารกิจของเราเนี่ยนะฮะบอกเลยครับว่าทุกคนที่มานี่เป็นที่โจษจันนะพี่ป๋อง ไปดูดีกว่านะฮะว่าภารกิจวันนี้เนี่ยนะฮะจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไร จะให้ท้าอะไร แล้วก็ที่บอกว่าเสียงที่ได้ยินวิญญาณที่เห็นเนี่ยจริงหรือเปล่าไปชมครับ
ช่วงล่าท้าผี
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับเราอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ อำเภออมก๋อยนะครับที่หมู่บ้านเลอะตอ ที่ซึ่งมีตำนานเล่าขานกันมาอย่างยาวนานนะครับว่ามีนักเรียนนักศึกษานิสิตนะครับ จากคณะเศรษฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมาทำค่ายอาสาพัฒนาชนบทกันที่นี่ ซึ่ง วันนี้ครับเรามีแขกรับเชิญพิเศษคือคุณมิวและคุณใบบุญนะครับจะมาล่าท้าพิสูจน์กับพวกเรา เชิญคุณมิวและคุณใบบุญครับ สวัสดีคุณมิวและคุณใบบุญครับ คุณมิวและคุณใบบุญครับคุณทราบไหมครับว่าวันนี้คุณจะต้องมาเจอกับอะไรบ้าง
ทราบครับ
วันนี้เรามีสี่ภารกิจให้คุณนะครับ ในการ สำรวจหมู่บ้านเลอะตอแห่งนี้นะครับที่เป็นซึ่งมีค่ายอาสาพัฒนาชนบท ของนิสิตคณะเศรษฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ พร้อมหรือยังครับ
พร้อมแล้วครับ
ถ้าพร้อมแล้วผมว่าเราไปกันเลย ครับผมสำหรับภารกิจที่หนึ่งนะครับให้คุณมิวและคุณใบบุญสำรวจอาคารนะครับที่กำลังสร้างอยู่ไม่รู้ว่าสร้างเสร็จหรือยังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ ให้คุณมิวและคุณใบบุญเดินไปเรื่อยๆเลยนะครับ เมื่อถึงจุดหมายแล้วให้คุณมิวและคุณใบบุญสัมภาษณ์ คนเสื้อเขียวครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่โครงอะไรครับ
อันนี้โครงสร้างครับ
โครงสร้างทำอะไรครับ
ทำสร้างอาคาร ขนาดห้าคูณแปดเมตร ตอนนี้เรากำลังตีปูนอยู่ครับเพื่อ เพื่อจะ ฉาบฉาบกำแพง
อืมแล้วทำสร้างเพิ่มเพื่ออะไรครับ
สร้างเพิ่มเพื่อมันเป็นอาคารอเนกประสงค์ เพื่อ เอ่ออาจจะย้าย ศูนย์การเรียนจัดศูนย์การเรียนรู้มาตรงนี้ก็ได้
แล้วพระนอกจากนี้นะครับเราเจอบุคคลสำคัญนะครับทางขวามือ เสื้อน้ำเงินครับ
เฮ้ย
ให้คุณมิวและคุณใบบุญไปสัมภาษณ์
เฮ้ยเฮ้ย
บุคคลวันนั้นครับ
เฮ้ย สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ว่าไงครับพิธีกรจะสัมภาษณ์อะไรครับ
พี่ พี่เป็นใครครับ ชื่ออะไรครับ
ผมเป็นใครครับ
ครับผม
พี่เป็นใครเป็นเป็นประธานค่ายของค่ายนี้ครับค่าย
ชื่อพี่
ชื่อพี่ดิวครับ
ครับผม
แค่นี้อะครับ
ครับ
เรียกมาแค่นี้อะครับ
เต้นเต้นโชว์ไหมครับ
อย่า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 ให้ออก step
โอเค
อย่า
ภารกิจที่สองนะครับคุณใบบุญกับคุณมิวจะต้องขึ้นบันไดนะครับ ซึ่งขึ้นไปชั้นสองเพื่อที่จะไป ทางห้องครัวนะครับ ให้คุณใบบุญปีนขึ้นบันไดนะครับตอนนี้คุณใบบุญกำลังปีนขึ้นบันไดอยู่
ทำอะไรอยู่ครับ
มีบันไดครับ
ครับสำหรับภารกิจที่สองนะครับคุณมิวและคุณใบบุญจะต้องเดินไปสำรวจห้องครัวนะครับที่ซึ่งมีควันไฟลุกอยู่ตลอดเวลานะครับด้วยเหตุอันใดไม่รู้นะครับ อยากให้คุณมิวและคุณใบบุญไปสำรวจที่นั่นนะครับ
เฮ้ยไม่ไม่มืดอ่ะใครปิดไฟอ่ะ ควาย อ๋ออ๋อครับครับ
ลองเข้าไปสัมภาษณ์เลยครับคุณมิวและคุณใบบุญ
สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ นี่โครงอะไรครับ โครงสวัสดิ์นะครับโครงสวัสดิ์มีหน้าที่ทำอะไรบ้างในค่ายครับ อ๋ออันนี้กำลังทำอะไรอยู่ครับ หุงข้าว มื้อมื้ออะไรครับ
ตอนตอนนี้ก็ใกล้เที่ยงแล้ว
อืมเป็นคนจุดสองเตาเลยใช่ไหมฮะ แล้วนอกจากทำอาหารมีทำอะไรบ้างครับโครงสวัสดิ์
ล้างจานครับเก็บขยะรอบค่าย
ล้าง อืม
และเก็บถุงนอนครับ
สนุกน่าดูเลยใช่ไหมครับ
ก็ก็ดีครับ
ดีครับ
น่าจะมันนะครับ
สำหรับภารกิจที่สองคุณมิวและคุณใบบุญได้เสร็จสิ้นลงแล้วนะครับเราไปที่ภารกิจที่สามต่อกันเลยครับ สำหรับภารกิจที่สามนะครับคุณมิวและคุณใบบุญจะต้องไปสำรวจอาคารเรียนนะครับที่เพิ่งมีเด็ก เคยวิ่งเล่นมาก่อนนะครับและก็มีเสียงดังอยู่ตลอดเวลานะครับให้คุณมิวและคุณใบบุญค่อยๆเดินเข้าไปนะครับ
เฮ้ย เป็นไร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 
คุณมิวและคุณ ไม่เป็นไรครับคุณใบบุญเป็นไร
เป็นไร น้ำสิงครับ
เดินเข้าไปเลยครับ
เฮ้ยอะไรอะไร อะไรเจออะไร
ว่ากูเจอผีว่ะ
เจออะไรวะ
เนี่ย
เฮ้ยเจอผีวะผมไม่ใช่ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ นี่โครงอะไรครับผม
อ๋อโครงเด็กครับ
โครงเด็กทำอะไรบ้างครับ
อ๋อสอนหนังสือเด็กแล้วก็ ครับผม
ขอเข้าไปได้ไหมครับ
สันทนาการเด็กครับเข้ามาครับ ช่วงนี้กำลังทำกีฬาสีกันอยู่นะครับ มีแบ่งสีสองสีครับ นี่ก็เป็นน้องๆคนหนึ่ง ไม่ดื้อเลยครับไม่ดื้อ ทุกคนน่ารักครับ นี่ก็เป็นสีฟ้าเราจะแบ่งสองสีเป็นสีเขียวกับสีฟ้าทุกวันเราก็จะสอนเด็กแล้วก็ ให้ความรู้กับเด็กๆมีกิจกรรมให้น้องๆทำทุกวัน
กูปวดหลังว่ะทำไมวะ รู้สึกกูปวดหลังมากเลยทำไมอ่ะไม่รู้เป็นไรวะ
มีคนมาเกาะอะไรเงี้ย
ไม่ไม่ใครเลย ไม่มีใครเลย
สำหรับภารกิจที่สามนะครับได้เสร็จสิ้นลงแล้วนะครับให้คุณมิวและคุณใบบุญเคลื่อนไหวเคลื่อนที่ไปภารกิจที่สี่ต่อเลยนะครับ สำหรับภารกิจสุดท้ายนะครับภารกิจที่สี่คุณมิวและคุณใบบุญจะต้องท่องคาถาที่ทางรายการจัดเตรียมไว้ให้นะครับในการ อัญเชิญผีนะครับเรียกพูดผีวิญญาณที่อยู่ในหมู่บ้านเลอะตอแห่งนี้ออกมานะครับถ้าคุณมิวและคุณใบบุญพร้อมแล้วให้คุณมิวและคุณใบบุญท่องคาถาได้เลยครับ
อปัจเจเยอปัจเจเยนะอปัจเจยอปัจเจเย
โอ้
อปัจเจเยอปัจเจเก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  เฮ้ยหิวมาแล้ววะ
ผีอะไรวะ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
ผีอะไร
ผีปอบ
วาย
ผีมายัง
ปฏิเทปฏิเท เฮ้ยกูว่ากูก็มาว่ะ
เฮ้ยผีอะไรวะ
ผีมีหัว
โห วะสวัสดีครับ
โอเคสวัสดีครับนี่โครงอะไรครับ
โครงไก่ป่ะครับ
ไก่ตุ้ยป่ะครับ
บ้าโครงนี้แพงจะตาย
ทำไมอ่ะ
ก็เรามันโครง
สามพัน
โอ้โห ตายแล้ว
โครงสัมพันธ์ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โครงสัมพันธ์มีหน้าที่ทำอะไรบ้างครับ
ก็พวกเรา มีหน้าที่ไปพูดคุยกับชาวบ้านสร้างความสัมพันธ์ระหว่างชาวค่ายกับชาวบ้านทำความเข้าใจเกี่ยวกับปัญหาหรือเรื่องราวต่างๆที่เราสามารถจะเข้ามาแก้ปัญหาของเขาได้ คอยให้ความช่วยเหลือหรือว่าเป็นที่ปรึกษาให้ความรู้เท่าที่เราสามารถให้ได้
ก็คือออกตระเวนคุยกับชาวบ้านบ้าง
ใช่ใช่
แล้วก็ไปเรียนรู้วิถีชาวบ้านคือนอกจากเรามาให้ชาวบ้านแล้วเราก็มารับจากชาวบ้านเหมือนกัน
อย่างนี้ถ้าเขาพูดไทยไม่เป็นเราก็พูดภาษาเขาเป็น
ก็ต้องฝึกฝน
ไม่เราก็มีภาษากาย
ค่ะ
ตะบรือตะบรือ
ตะบรือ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 แปลว่า
ตะบรือ
ขอบคุณค่ะ
ครับผมสำหรับภารกิจสุดท้ายก็ได้เสร็จสิ้นลงแล้วนะครับ ขอเชิญคุณมิวและคุณใบบุญออกมาได้เลยครับ เสร็จสิ้นแล้วครับ ไม่เคยมีใครทำสำเร็จมาก่อน